ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมที่เข้ารับชมในคลิปวิดีโอของวันนี้กันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนทำการเพิ่มยอดไลค์ในตัวโพสต์ของ Facebook กัน เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงให้เรามาดูและทำตามกันไปได้เลยเดี๋ยววิธีขั้นตอนแรกก่อนอื่นเลยง่ายๆ ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ smmrola.com กันเนาะเดี๋ยวจะมีลิงก์เว็บไซต์มาให้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันไปได้เลยแต่ถ้าหากเราได้กดเข้ามากันได้แล้วที่ตัวของเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้ลงชื่อ แล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานกันแล้วไม่มีสมาชิก สามารถที่จะกดสมัครกันไปตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลยหน้าต่างการสมัครหากเราได้เข้ามากันแล้วเขาจะมีหน้าต่างเป็นประมาณแบบนี้กันเลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะสมัครสมาชิกกันได้แบบง่ายๆโดยการกรอกข้อมูลที่อยู่ตรงด้านนี้ตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้แล้วกดสมัครหรือหากใครที่อยากสมัครกันแบบง่ายๆเดี๋ยวก็สามารถที่จะกดสมัครผ่าน Google Gmail ที่เรามีอยู่ในคอมของเราเพื่อทำการสมัครกันได้เลยเนาะหรือใครมีบัญชีกันอยู่แล้วสมัครกันไปเสร็จแล้วก็สามารถที่จะย้อนมา แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลย อ่ะแล้วทีนี้ก็ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ที่ในตัวหน้าต่างแรกของเขาจะมีแบบนี้กันเลยเนาะหน้าต่างเราก็จะมีหมวดหมู่บริการให้เราได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการกันไปได้ มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้กันด้วยก็คือยอดเงินในบัญชีของเราเราสามารถที่จะเช็คกันได้ว่ามียอดเงินที่จะมาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไหมแต่ถ้าเผื่อเราได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วไม่มียอดเงินก็จะได้กดเข้ามา ที่หัวข้อตรงด้านนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างของการเติมเงิน หน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้ และสามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับในการเติมเงินกันได้ง่ายเนาะโดยการกดเข้าไปที่คำว่าช่องทางพอเราขึ้นช่องทางก็มาเป็นแบบนี้5ช่องทางให้เราได้เลือกเติมเงินไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ผ่านทุกธนาคาร True Money Wallet Cryptocurrency หรือว่า Perfect Money ก็ถ้าว่าเราสะดวกเราดูจากช่องทางไหนเราก็เลือกกันไปและทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยหรือหากได้เติมเงินไปแล้วมียอดเงินอยู่แล้วก็ได้กดเดินกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกเว็บไซต์กันได้เนาะหรือใครที่อาจจะงงสำหรับขั้นตอนในการเติมเงินเนาะเขาจะมีรายละเอียดในการเติมเงินให้เราได้อ่านกันอยู่แล้ว อาจจะเติมเงินไม่คล่องก็ลองมาเลื่อนแล้วก็ทำการกันก่อนได้เนาะเราว่าสองช่องทางนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วก็ลองเลือกกันได้เลย อ่ะแล้วทีนี้เราก็ได้ย้อนกลับมากันแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เราก็มาทำการเลือกที่ตัวหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการทำการในวันนี้กันได้เลยเนาะอย่างวันนี้เป็นการเพิ่มยอดไลค์ในตัวของ Facebook เราเราก็จะมีหัวข้อหมวดหมู่ให้เราได้เลือกประมาณนี้เลย คุณผู้ชมและตัวเราเองวันนี้ต้องการทำการเพิ่มยอดไลค์ในตัวของโพสต์เนาะก็สามารถที่จะเลือกหมวดหมู่ตรงหน้านี้กันได้เลย ก็กดคลิกเข้าไป หรือใครที่อยากจะทำการหมวดหมู่อื่นเพิ่มเติมก็จะเลือกใกล้เคียงประมาณนี้นะเนาะแค่เลือกหัวข้อที่ต้องการก็เลื่อนหาดูก่อนได้เลย พอเราเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการกันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็ได้ขึ้นมาเป็นประมาณนี้ เราจะขอเลือกบริการแรกนี้เลยให้ได้กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วที่ตัวหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วประมาณนี้ ทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมาที่ตัวของตัวโปร Facebook ของเราเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ได้ลิงก์ของตัวโปร Facebook ของเรากันมาแล้วเนาะทีนี้ก็ให้ลิงก์มาวางกันไปเลย สำหรับใครที่ใช้งานในมือถือเราก็คัดลอกลิงก์ง่ายๆเนาะโดยกดเข้ามาที่คำว่าแชร์แล้วก็จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่ในตรงด้านนี้เนาะเขาจะให้เราได้สามารถได้คัดลอกออกไปใช้งานได้เลย พอได้วางในตัวโพสต์กันแล้วทีนี้ก็ให้มาจัดจำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม ของเราก็ได้ใส่สัก100แล้วกันเนาะเพื่อเป็นตัวอย่างเราก็กดใส่ประมาณนี้กันไปเลย และพอได้เสร็จทีนี้เราก็จำนวนได้แล้วตามที่ต้องการทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบของตัวเว็บไซต์ขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เนาะว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วเป็นตัวหนังสือสีเขียวแบบนี้เลยแต่ถ้าหากว่าขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ด้วย โดยกดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ หากว่าสั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะเช็คดูว่าออเดอร์เป็นยังไงขัดข้องอะไรยังไงไหมก็ลองกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้เลยเพราะเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นการแก้เป็นการแจ้งจะมาบอกให้เราได้ดูสถานะของตัวออเดอร์กันได้ประมาณนี้เนาะอย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้เขาแจ้งขึ้นมาบอกว่าเราดำเนินการเราก็สามารถที่จะเช็คแล้วก็เราก็ไปกดได้เลยหรือจะเช็คดูจำนวนของออเดอร์ที่สั่งซื้อกันไปก็เข้ามาเช็คดูกันได้เนาะหรือสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาเช็คดูออเดอร์กันแล้วออเดอร์ไม่ได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้ อาจจะมีการยกเลิกหรือว่ามีข้อผิดพลาดในส่วนของตัวสั่งซื้อกันไป เราก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงด้านนี้จะไปกดได้ที่หน้าต่างคำว่าตั๋ว หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ก็คือหน้าต่างให้เราได้สามารถที่จะเอาไว้แจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ แต่หากว่าเกิดมีปัญหาและเกิดข้อยังไงแบบไหนก็ลองเข้ามาที่ตรงด้านนี้ แล้วก็มาทำการพิมพ์หัวข้อและข้อความที่อยู่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย เพื่อที่จะทำการแจ้งปัญหา หรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้ไปง่ายกันได้เนาะหากว่าเราเกิดมีปัญหาขัดข้องยังไงก็ลองเข้ามากันไปได้เลย อ่ะหรือสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาข้องยังไงแบบไหน อาจจะได้สั่งซื้อกันไปแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะลองแนะนำให้กับคนอื่นๆนะคะมาทดลองใช้งานตามกันดูด้วย แต่ตัวเว็บไซต์ยังมีคำว่าแนะนำเพื่อนอยู่ตรงด้านนี้ให้กับเราสามารถที่จะเข้ามา เพื่อทำการแนะนำคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์ตามกันได้แบบง่ายๆเมื่อกดเข้ามากันแล้วเขาจะมีหัวข้ออยู่ตรงด้านนี้ก็คือเป็นลิงก์ของเราเนาะสามารถที่จะกดคัดลอกลิงก์กันไป แล้วก็ไปส่งให้เพื่อนเรารู้จักเพื่อให้เพื่อนเรารู้จักเขาเข้ามาใช้งานในตัวเว็บไซต์โดยตรงผ่านลิงก์ของเรากันแบบ ง่ายกันได้ด้วยเนาะและถ้าหากเราแนะนำเพื่อนกันมาแล้วเพื่อเข้ามาใช้งานเรายังไม่อัตราค่าคอมมิชชั่นในตัวเว็บไซต์ทั้ง3%กันด้วย ใครอยากจะลองแนะนำคนอื่นๆก็ลองเข้ามาดูกันได้เลยหรือสำหรับใครที่อาจจะอยากดูยอดกันก่อนว่ายอดเป็นยังไงจากที่เราลองใช้งานไปแล้ว ก็สามารถที่จะลองย้อนกลับมาดูที่ในส่วนหน้าต่างโพสต์ของเรากันก่อนได้เนาะเผื่อสั่งซื้อตามกันมาแล้วเนาะอ่ะก็ลองกดกลับมาดูกันเลยอย่างโพสต์ของเรายอดไลค์ก็จะมีที่4เราก็ลองดีหน้าจอไปพร้อมกับคนดูเนาะว่าตอนนี้จะขึ้นมาหรือยัง ก็เหมือนตอนนี้ยอดไลค์ที่ยังไม่ขึ้นมาทันทีเนาะเราก็ไม่ต้องเจอเราก็ตกใจกันไปเนาะเพราะว่าในการสั่งซื้อไม่ว่าได้ยอดเท่าไหร่บางทีเว็บไซต์อาจจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการ หรือว่าอาจจะยังไม่ขึ้นบางทีอาจจะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็คอยดูหรือว่าคอยเช็คกันไปก่อนได้เนาะอย่างเราก็จะลองเหมือนกับคุณผู้ชมเหมือนกันแต่เพื่อไม่คลิปวิดีโอมันยาวเกินไปหรือไม่เสียเวลากับท่านผู้ชม อาจจะตัดภาพไปเจอกันอีกทีตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วเสร็จแล้วกันเนาะกลับกันมาจากเมื่อกี้กันเลยเนาะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปและนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์คนที่ตัวโพสต์ลง Facebook เราเขาได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี้กันแล้วเนาะและวิธีขั้นตอนในการทำก็จะง่ายประมาณนี้กันเลยด้วยหากว่าใครที่เข้ามารับชมกันแล้วยังไม่ทันได้เข้ามาทำตาม ก็สามารถที่จะลองกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อเข้ามาใช้งานทำตามกันได้หรือหากใครที่เข้ามาใช้งานทำตามกันไปอยู่แล้วแล้วสนใจหัวข้ออื่นในตัวเว็บไซต์ก็จะมีหัวข้อให้ได้ใช้งานตามที่เราได้แนะนำหรือว่าหัวข้อเพิ่มเติมประมาณนี้กันเลยสนใจหัวข้อไหนหรืออยากได้ใช้งานยังไงก็ลองเข้ามาดูกันได้เลยและสำหรับขั้นตอนในการปั๊มยอดไลค์ในส่วนของโพสต์วันนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วหากใครได้สนใจก็ลองเข้ามาดู หรือใครได้เข้ามาลองดูกันแล้วใครยังไงกันแล้วและรับชมจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วใครได้รับชมจนจบถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะ